สำหรับท่านใดนะครับที่อยากสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวอันอัศจรรย์นะครับปรากฏการณ์แสงเสียงวิจิตรนะครับห้าภาคแอกอุบลราชธานีนะครับแสงสีแห่งศรัทธาบนเจ็ดสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ซึ่งจัดขึ้นวันนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันสุดท้ายครับ ที่ทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมชมปรากฏการณ์แห่งแสงเสียงสมัยใหม่รอบพิเศษวิจิตรห้าภาคเอ็กอุบลราชธานีแสงสีแห่งศรัทธา Shimmering of Faith ขึ้นโดยมีนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมด้วยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีรัตน์กอเจริญยศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีนายสำเริงม่วงสันม่วงสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีร่วมในการรับชมการแสดง Light and Sound ประกอบการแสดงทางวัฒนธรรมตามสถานที่จัดแสดงของจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งงานวิจิตรห้าภาคแอกอุบลราชธานีนะครับจัดขึ้นภายใต้แนวคิดแสงศิลป์แห่งศรัทธานำเสนอการแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการผสมผสานเทคนิค Projection Mapping และสื่อผสมสมัยใหม่ถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตภูมิปัญญาและประเพณีท้องถิ่นของอุบลราชธานีสะท้อนเอกลักษณ์อันงดงามของเมืองและความศรัทธาอันล้ำค่าต่อพุทธศาสนาซึ่งนักท่องเที่ยวนะครับชมปรากฏการณ์แห่งแสงเสียงและเทคนิคสมัยใหม่ทั้ง Light Up Projection Mapping การแสดงศิลปวัฒนธรรมที่สะท้อนความงดงามของวิถีชีวิตภูมิปัญญาและประเพณีท้องถิ่นของอุบลราชธานีสัมผัสครับกับประสบการณ์ท่องเที่ยวอันอัศจรรย์ด้วยการแสดง Light and Sound ประกอบการแสดงทางวัฒนธรรมการแสดง Projection Mapping สาม ดี ในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เจ็ด แห่ง สิบห้า จุด การแสดงทั่วตัวเมืองอุบลราชธานีซึ่งประกอบไปด้วยทุ่งศรีเมืองศาลหลักเมืองพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีวัดสุปัตตนาวรามขอไปครับ วัดสุปัตตนาวัดสุปัตนาขอไปครับวัดสุปัตตนารามวรวิหารหอไตรกลางน้ำวัดทุ่งศรีเมืองวัดบุรพารามและวัดมหาวนารามครับ
วัดสุปัตนารามวรวิหารนะครับ
ครับโดยไฮไลท์ของงานนะครับชมการแสดงแสงสีเสียงตระการตานะครับที่วัดสุปัตตนารามวรวิหารนะครับสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุสัมผัสบรรยากาศย้อนยุคที่วัดมหาวนารามนะครับชมการแสดงพื้นบ้านและประเพณีท้องถิ่นชมการฉายภาพบนผนังตึกจำเลจำลองเรือโบราณนะครับที่วัดบุรพารามตื่นตาตื่นใจกับการแสดงแสงสีเสียงที่วัดทุ่งศรีเมืองครับเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีนะครับชิวๆริมน้ำริมน้ำมูลนะฮะชมการแสดงแสงสีเสียงที่ทุ่งศรีเมืองและถ่ายรูปกับตึกเก่าธนาคารกรุงศรีแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองอุบลราชธานีนะครับโดยจะมีการจัดกิจกรรมดังกล่าววันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับโดยจัดตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนนะครับ
ครับแปลว่าวันนี้คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านยังไปทัน
ใช่ใช่
ไปทันนะ
นะฮะ
เดี๋ยววันนี้มีเสียงสัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งครับ
ต้อง
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ พี่น้องที่อยากมาเที่ยวชมงานเทียนเราจะจัดให้พี่น้องได้ชมนะครับงานนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ห้าวันห้าคืนเต็มๆนะครับวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคมถือว่าเป็นวันรอบสื่อมวลชนนี่เรานี่แค่จุดแรกนะครับเมื่อกี้ไฮไลท์ก็อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ชมนะครับว่าสุดยอดจริงๆผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับได้มาเที่ยวงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีปีนี้นะครับเราจะมีการแห่เทียนในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปีนี้เราจัดแห่เทียนสองวันสองคืนแต่ในช่วงระหว่างแห่เทียนนี้เราก็จัดกิจกรรมเข้ามาก็คือวิจิตรแสงศิลป์แห่งศรัทธาแอทอุบลราชธานี เชิญพี่น้องนะครับมาติดตามและก็มาเที่ยวชมจังหวัดอุบลราชธานีมาอุบลราชธานีครับ มีความสุขสนุกและปลอดภัยขอเชิญพี่น้องนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้มาเที่ยว